สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำอีกเช่นเคยนะคะ น้ำฟอร์ดออโต้ปทุมธานีของเรานะคะ วันนี้น้ำมีตัวเอเวอเรสต์นะคะ สีบรอนซ์เงินตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวไบเทอร์โบคู่ของเรานะคะ ราคาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ของเรานี่เองนะคะ มาให้กับลูกค้าดูกันในวันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำแต่งสไตล์ของตัวกระจังหน้าแบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ แรงบิดก็อยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเทอร์โบคู่ของเราตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ตัวท็อปของเรา เดี๋ยวเรามาดูไปกับน้ำได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้ใส่อะไรเพิ่มเติมมามั่งนะคะ น้ำก็จะพาลูกค้าเดินวนดูที่ตัวรถไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำแต่งเป็นตัวกระจังหน้า Ford แบบขนาดใหญ่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ให้กับลูกค้านะคะ แบบสปอร์ตแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามดวงนะคะ อยู่ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า เอเวอเรสต์ ด้านบนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็มีเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ตัว ครอบไฟหน้าของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็ ป้องกันการเป็นรอยนะคะ ที่ตัวไฟนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ใส่ให้เพิ่มเติมมานะคะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นซุ้มล้อมาตรฐานแบบสามนิ้วนะคะ แบบไร้หมุดนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแต่งหล่อให้นะคะ พร้อมไปด้วยตัวลายแม็กของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กของ Fuel นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางก็เป็นยาง บี เอส นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเกาะถนนได้อย่างดีเลยนะคะ ใส่ให้กับลูกค้านะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัว ตัวนี้เลยนะคะ ตัวถาดรองมือของเราตัวนี้นะคะ เพิ่มให้นะคะ พร้อมไปด้วยตัวแรปหลังคานะคะ ตัวนี้ก็ทำเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นแรปหลังคาสีดำนะคะ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการดูได้เลยนะคะ แต่งหล่อแบบนี้นะคะ หรือว่าจะแต่งสไตล์ไหนนะคะ ก็บอกกันได้เลยนะคะ ก็ยินดีนะคะทำให้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ มุมด้านหลังก็เพิ่มมาก็เป็นตัว ฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เพิ่มให้นะคะ ด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็แต่งหล่อเช่นเดิมนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ให้นะคะ เป็นไฟคู่ตัวนี้เลยนะคะ ที่ใส่ให้แบบหล่อๆนี้นะคะ แล้วก็มีไฟคาดท้ายตัวนี้นะคะ ก็เวลาเราเหยียบเบรกนะคะ ก็จะขึ้นไฟแสงมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีนะคะ ให้กับตัวเรานะคะ ไม่ทำให้ส่องสายตารถด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็ อย่างหล่อเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวท่อของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นท่อแบบขนาดใหญ่นะคะ ที่เพิ่มเติมให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ เป็นท่อตัวนี้เลยนะคะ เป็นยี่ห้อของ เอช เค เอส นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่แล้วก็ทำให้เสียงนุ่มนวลนะคะได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะ ดูกันไป รอบรถได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะ อยากได้สไตล์ไหนแต่งยังไงนะคะ แบบไหนหรือว่าอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรนะคะ ก็บอกน้ำได้เลยนะคะ น้ำยินดีให้บริการเต็มที่แล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านนะคะ หรือว่าจะเป็น Ranger หรือว่าจะเป็นตัวเอเวอเรสต์หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็แจ้งน้ำได้เลยนะคะ ก็ตามเบอร์ที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้นะคะ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า อากาศมันร้อนนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเพจนะคะ ที่ติดตามน้ำมาแล้วก็ที่ออกรถกับน้ำไป หรือว่าลูกค้าที่กำลังจะออกรถอยากได้รถกับเราอยู่นะคะ ก็โทรหาน้ำได้ทุกเมื่อเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ